นี่คือจุดเริ่มต้นจริงๆว่าผมเนี่ยห่วงว่าผมเนี่ยจะเป็นมะเร็งแล้วผมจะต้องตายแน่ๆถ้าเป็นรักษาแบบปัจจุบันนะแล้วผมไม่มีเงินจะรักษาแบบนี้หรอกมันแพง
อา
และทรมาน ผมแพ้ทุกอย่างผมไปเจอยาคีโมผมตายก่อนเลยผมแพ้ อ้าวนี่เริ่มต้นนะ
อืม
พอดูไปดูมามีกัญชาอย่างเดียว
อืม
เขาวิจัยชัดเจนว่า ที เอช ซี เนี่ยฆ่ามะเร็งได้แน่ๆ คือตั้งแต่เด็กมาจนโตเนาะ
ค่ะ
ผมเป็นคนที่ ไม่มียาเสพติดสักนิดเดียวนะบุหรี่ไม่สูบเหล้าไม่กินอะไรมั้งเพราะว่าผมเป็นภูมิแพ้ตั้งแต่เด็กเนาะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเข้ามหาลัยเนี่ยเพื่อนรุ่นพี่นะก็จะให้สูบบุหรี่นะให้กินเหล้าเนี่ยผมแพ้แทบตายเลยนะ
ค่ะ ค่ะ เออ
เขาก็เลยยกเว้นให้เพราะว่าผมก็อยากจะสูบเหมือนกันแหละอยากจะกินเหล้าเหมือนกันเพราะตามสมัยใช่ไหมแต่ผมไม่ได้เลยเพราะว่ามันแพ้ไปจนจะตายเนาะ
อา <chuckles>
ก็ยกเว้นผมก็เลยไม่แตะเรื่องพวกนี้เลยเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วยิ่งไอ้เรื่องกัญชาเนี่ยพอกฎหมายออกมาปีสองสองนะว่ามันเป็นยาเสพติดนะผมยิ่งรังเกียจใหญ่เพราะว่าผมไม่เคยสัมผัสเลยเลยเนาะ
อืม
ผมก็เชื่อรัฐบาลดีว่ายาเสพติดเนาะขนาดบุหรี่ผมยังไม่เอาแล้วไอ้นี่ยาเสพติดจะไปเอาไงเพราะฉะนั้นเรื่องกัญชาเนี่ยผมในความคิดผมเนี่ยเป็นสิ่งเพราะฉะนั้นเรื่องกัญชาเนี่ยผมในความคิดผมเนี่ยเป็นสิ่งเลวร้ายมาก
<chuckles> ค่ะๆ อืม อืม
แต่ว่าพอผมอายุมากๆเข้าเนาะผมเริ่มเนี่ยตั้งอายุหกสิบห้าเนี่ยเริ่มหกสิบห้านะครับตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะผมหกสิบห้าเนาะ
อืม อืม
ผมก็มาคิดตัวเองว่าเรามันแก่แล้วหกสิบห้าเนี่ยเขาถือว่าคนหกสิบห้าเนี่ยเป็นเริ่มผู้สูงวัยแล้วปัจจุบันเนี่ยเขาไม่เริ่มหกสิบนะครับเริ่มหกสิบห้า
อืม
พอสูงวัยเนี่ยผมก็มาคิดว่าผมเนี่ยใกล้ตายแล้วล่ะ
<chuckles>
แล้วโรคที่น่าจะเป็นมากที่สุดนะที่ผมกลัวคือโรคมะเร็ง
อา อืม
เพราะอะไร เพราะตระกูลแม่ผมนะครับตั้งตระกูลนะครับ
อา
แม่ผมเนี่ยนะ คือแม่ผมเนี่ยเสียโรคมะเร็งเนี่ยซึ่งผมเห็นอยู่กับตาแล้วว่า
ค่ะ เป็นพันธุกรรม
มันไม่มีอะไรรักษาได้เพราะว่าเขาไปโรงพยาบาลที่ดีสุดในสมัยนั้นนะปีหนึ่งเก้า
ค่ะ อืม ๆ ๆ
แล้วก็คีโมแล้ว ไม่รอดเนาะ
อืม
ตอนนี้ผมย้อนไปคุณตาผมนะแม่ของเอ้พ่อของแม่ผมเนี่ย
อืม ค่ะ
แกก็เป็นมะเร็งตาย
โอ้
แต่มันยุคเก่าเนาะเขาไม่ได้คีโมเนาะ
อืม
เสร็จแล้วพอมารุ่นลูกเนี่ย ลุงของผมพี่ชายคนเดียวของแม่ผมนะ
อือฮึ
มะเร็งตายเหมือนกันไอ้นี่ยุคคีโมนะไม่รอด
อืม ค่ะ
แม่ผม
จะคีโมไม่คีโมเสียหมดเลย
แม่ผมไม่รอด
ค่ะ
น้องชายแม่ผมน้าชายผมอีกสามคน
ค่ะ
มะเร็งหมดทุกคนแม่ผมไม่รอด
ค่ะ
น้องชายแม่ผมน้าชายผมอีกสามคน
ค่ะ
มะเร็งหมดทุกคนไม่รอดสักคนคีโม
อืม อืม
ยกเว้นยายผมคนเดียวไม่เป็นมะเร็งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็คำนวณว่าไอ้แม่ผมก็เป็นนะ แล้วผมเนี่ยเป็นลูกแม่ผมนะโอกาสเป็น
<chuckles>
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
อา <chuckles>
แล้วผมก็แก่แล้วเนี่ย
อา
โอกาสเป็นเยอะแล้ว แล้วถ้าเป็นแล้วรักษาแบบตระกูลแม่ผมเนี่ย แล้วถ้าเป็นแล้วรักษาแบบตระกูลแม่ผมเนี่ย ไม่รอดสักคนหนึ่ง
อืม
ผมก็เลยไปค้นนะครับ ตั้งแต่ปีห้าสี่นะ
อืม ค่ะ
ค้นดูการรักษามะเร็งโดยใช้วิธีสมัยใหม่เนาะ
อืม
ตั้งแต่ผ่าตัดฉายแสงเคมีบำบัดหรือคีโมนี่นะ อัตรารอดมันสักกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งประเทศไทยไม่มีบอก
อือฮึ
ผมไปค้นของอเมริกานะครับ
อ้อ
ซึ่งเขามีบอกเขาปิดไม่ได้
อืมค่ะ
คนในอเมริกาเนี่ยพอเข้าเคมีบำบัดปุ๊บนะครับ
อืม
เครื่องคอมพิวเตอร์จะบันทึกไว้เลยทุกคน เพราะว่าอยู่ในระบบประกันสังคมนะ
อืม ค่ะ
แล้วเขาจะตามไปเรื่อยๆ เขาจะตัดตัวเลขเมื่อครบห้าปีเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนหนึ่งร้อยคนเนี่ยมีอายุห้าปีเนี่ยคีโมเนาะ เป็นรักษาแบบเคมีบำบัดเนี่ยครบห้าปีเนี่ย
อืม
มันจะเหลือกี่คนเนี่ย
อืม
มันเป็นอัตรารอดที่แบบต้องน้อยกว่านั้นแน่ เพราะว่ารอดห้าปีแต่ว่ามันยังไม่หายเนี่ยเขาก็ถือว่าตัดแล้ว เขาไม่ดูต่อแล้วนะ
อืม
แล้วเราดูที่ว่าร้อยคนเนี่ยอยู่ครบห้าปีกี่คน นี่คือผลการรักษาแบบสมัยใหม่
อืม ของอเมริกา ค่ะ
เหลือ สองจุดหนึ่ง คน
โอ้โฮ
ไม่ถึงสามคน
ใจฝ่อเลยไหมคะ?
แล้วผมก็ไปดูที่อื่นที่ดีกว่านะ พยายามหาที่ดีกว่านี้ ปรากฏออสเตรเลียดีกว่านี้ เพราะคนเขาน้อยนะครับ
อืม
แต่เขามาตรฐานที่เขาสูง เขารอด สองจุดเจ็ด ไม่มีในโลกนี้ที่รอดถึง สามเปอร์เซ็นต์ ครับ
ถ้าใช้คีโม
แค่แค่รอดถึง ห้า ปีนะ แบบสมัยใหม่ครับ ก็ต้องผ่าตัดมาก่อนฉายแสงก่อนถึงคีโมระดับสุดท้ายใช่ไหม
อืม
แล้วพอคีโมแล้วเนี่ย ห้า ปีต่อมาเนี่ย เหลือไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางถึง
อ๋อ
ผมคำนวณแล้วประเทศไทยเนี่ยน้อยกว่านี้อีก
อืม
เพราะว่าประเทศไทยเรียนจากเขามา แล้วก็น้ำยาคีโมก็เอาจากเขามา
ค่ะ
เนาะ เครื่องมือก็เอาจากเขามา
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยสู้เขาไม่ได้หรอก เนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมสรุปแล้วว่าถ้าผมเป็นมะเร็งเนาะ
ค่ะ
แล้วจะผมไปรักษาแบบสมัยใหม่เนี่ย โอกาสรอดผมถึงห้าปีเนี่ยไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ผมไม่เอา
โอ
ผม้ไม่เสี่ยงหรอก ผมถามตัวเองว่าถ้าเป็นมะเร็งเนี่ย รักษาแบบ แบบไหน แล้วมันรอดกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะเอา
อืม
ผมบอกห้าสิบเอาไหม ผมยังไม่เอาเลย คุณเอาไหม คุณตายก็เป็นครึ่งครึ่งเนี่ย คุณเอาไหม ถ้าคุณเลือกได้ คุณไม่เอา ผมไม่เอา
อื
ห้าสิบก็ไม่เอา
ม ๆๆ อืม
อย่างน้อยเท่าไหร่ครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบ หนูว่าเจ็ด
หกสิบ อย่างน้อยที่สุดนะ โอเค พอกล้ำกลืนจะเอาละ หกสิบ ก็ยังดีเนาะเพราะว่าไม่มีทางเลือกแล้วไง
อา
ถ้าดีกว่านั้นผมเอาอีก
อืม
แต่ ห้าสิบ ผมไม่เอา ไอ้สองจุดหนึ่ง
ค่ะ
หรือ สองจุดเจ็ด จ้างผมก็ไม่เอาหรอก ให้ฟรีก็ไม่เอาครับ ไม่ต้องเสียเงินเป็นล้านเนาะไอ้นั่นมันเสียเงินเป็นล้านแล้วทรมานมาก
อืม ค่ะ
แล้วผมจะไปทำทำไม นี่คือจุดเริ่มต้นจริงๆว่าผมเนี่ยห่วงว่าผมเนี่ยจะเป็นมะเร็งแล้วผมจะต้องตายแน่ๆ
อา
ถ้าเป็นรักษาแบบปัจจุบันนะ แล้วผมไม่มีเงินจะรักษาแบบนี้หรอกมันแพง แล้วทรมาน ผมแพ้ทุกอย่าง ผมไปเจอยาคีโมผมตายก่อนเลย ผมแพ้ อ้าว นี่เริ่มต้นนะ
อืม
พอดูไปดูมามีกัญชาอย่างเดียว
อื ม
เขาวิจัยชัดเจนว่า ที เอช ซี เนี่ยฆ่ามะเร็งได้แน่ๆ ทีนี้ผมก็ไปดูซิว่าถ้าไม่ใช่คีโมและวิธีสมัยใหม่เนี่ยวิธีอื่นเนี่ยวิธีไหนน่าเชื่อที่สุด หรือว่าน่าจะได้ผลดีที่สุด ผมก็ไปดูสิ มันมีเยอะแยะใช่ไหม ปรากฏว่าบางทีก็บอกว่าไอ้ทุเรียนเทศน่ะโอ้โหกินแล้วมันหายนะเพราะมีข่าวอะไรเยอะแยะนะ ผมไปดูทางวิทยาศาสตร์
อืม
ไม่มีผลยืนยันเลยมันมันลือเอ้า
อืม
อะไรอะไรนะโอ้โหผมดูมาแล้ว ไม่มีเป็นทางการที่ว่าจะเชื่อถือได้นะ แล้วมันฆ่าแบบไม่อันตราย
อืม
เพราะว่ามันไปทำให้มะเร็งเนี่ยฆ่าตัวตายเอง ส่งสัญญาณเฉยๆ
อืม
เพราะนั้นกินไปแล้วเซลล์อย่างอื่นเนี่ยสบายหมด มีแต่เซลล์มะเร็งที่มันทำลายตัวเองเท่านั้นเอง
ยังไงคะอธิบายตรงนี้หน่อยฆ่าตัวเอง
เอ้า เพราะว่าเซลล์ทุกเซลล์ของประเทศของร่างกายเราเนี่ยนะ มันมีอายุ
อืม
เฉลี่ยแล้วไม่เกินสามเดือน
อืม
เซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยยาวสุดก็คือแค่สี่เดือนเท่านั้นเอง มีอายุนะครับ มันจะมียีนบางตัวเนี่ยทำหน้าที่เป็นนาฬิกาปลุกนะ รอเลย พอถึงอายุปั๊บมันส่งสัญญาณปริ้งนะ เซลล์ก็ทำลายตัวเองปั๊บไปเลย นี่ก็คือกลไกของร่างกาย เพราะฉะนั้นร่างกายเนี่ยมันจะใหม่ตลอดเวลา เพราะว่าสามเดือนสี่เดือนเนี่ยเปลี่ยนทั้งร่างกายแล้ว
อืม อ๋อ เปลี่ยนเซลล์
มันก็แต่ว่ามันก็เปลี่ยนเท่าเดิม เพราะว่าพอตายหนึ่งก็สร้างมาแทนหนึ่งไง
อา
มันก็เท่าเดิมใช่ไหม
ค่ะ
แต่นี้เซลล์มะเร็งเนี่ยมันเป็นเซลล์ที่กลายพันธุ์จากเซลล์ของเราเอง
อืม
จากอวัยวะต่างๆเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอมันกลายพันธุ์แล้วเนี่ยเรียกว่าพาเรานะ mutation นะ มันกลายเป็นเซลล์ที่ไม่มีอายุ หมายถึงว่าไม่มีตัวเซลล์ที่ส่งสัญญาณแล้ว
อืม ไม่ตายอา
มันไม่ตาย เพราะฉะนั้นเกิดหนึ่งเซลล์เนี่ยพอโตเป็นสองเนาะ ตัวเก่าก็ไม่ตาย
อืม
แต่นี้พอจากสองมันเป็นสี่ มันขยายทีละเท่าตัวใช่ไหม จากสี่ไม่ตายก็เป็นแปด
นี่คือเซลล์มะเร็ง
แปดไม่ตายก็เป็นสิบหก
อืมค่ะ
ที่บอกเป็นสามที่สองนะ เพราะฉะนั้นมันถึงเป็นเนื้องอกนะ เพราะว่า
อืม
มันไม่ตาย มันจะโตอย่างเดียวเนาะ
อืม
แต่นี้จุดอ่อนมันก็คือ ถ้ามีอะไรเข้าไปบอกว่าหมดอายุเนี่ย มันจะทำลายตัวเองทันที ทีเกิดหนึ่งเซลล์เนี่ย พอโตเป็นสองเนาะ ตัวเก่าก็ไม่ตาย
อืม
แต่นี้พอจากสองมันเป็นสี่ มันขยายทีละเท่าตัวใช่ไหม จากสี่ไม่ตายก็เป็นแปด
นี่คือเซลล์มะเร็ง
แปดไม่ตายก็เป็นสิบหก
อืมค่ะ
ที่บอกเป็นสามที่สองนะ เพราะฉะนั้นมันถึงเป็นเนื้องอกนะ เพราะว่า
อืม
มันไม่ตาย มันจะโตอย่างเดียวเนาะ
อืม
แต่นี้จุดอ่อนมันก็คือ ถ้ามีอะไรเข้าไปบอกว่าหมดอายุเนี่ย มันจะทำลายตัวเองทันที ที เอชซี
อืม
ทำหน้าที่นี้
อ
เรากินเข้าไปนี่เนาะ
ืม
มันจะเข้าไปในกระแสเลือดใช่ไหม มันเล็กใช่ไหม ดูดซึมเข้าไปทุกเซลล์เนาะ
อืม
แต่เข้าเซลล์ปกติเนี่ย
อืม
มันไปบอกว่าหมดเวลากริ้งนี่เนาะ เซลล์ต่อไปบอกว่าไม่ใช่เสียงเรา เสียงเราในการปลุกยังไม่ปลุกเลย ไอ้นี่เสียงแปลกๆ ไม่ใช่ เรายังไม่ทำลายตัวเองเนาะ
เออ
แต่พอเข้าเซลล์มะเร็งปั๊บ พอกลิ้งมาเซลล์มะเร็งบอกโอ้
<chuckles> เหมือนระเบิดเวลาเลยนะ <laughs>
เราไม่มีนาฬิกาปลุกเขาบอกใช่แล้วก็ใช่แล้วมันก็ทำลายตัวเองนี่คือกลไกที่เขารู้กันแล้ว
เออ เออ
เพราะฉะนั้นฆ่าได้มะเร็งเนี่ยแต่ว่าต้องกินเยอะเพราะอะไรเพราะว่ามันต้องไปดูดซึมทุกเซลล์ก่อนถึงจะไปถึงมะเร็งใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมะเร็งมันโตเร็ว
อืม
เพราะฉะนั้นพอฆ่ามันก็โตอีกโตอีกใช่ไหม
เออ
มันก็ต้องกินเยอะๆมันต้องกินจนเมาถ้าไม่เมาไม่หายนี่ถูกต้อง
อืม อืม อืมอือๆ
ถ้ากินแบบนี้เนาะ
อืม
แต่โรคอื่นไม่ใช่อย่างนั้นโรคอื่นมันไม่ใช่เอาไปฆ่ามัน
อืม
มันไม่ได้มีนาฬิกาปลุกที่หายไปเซลล์ตับอ่อนเราเสื่อมเนี่ยกินมะเร็งกินอย่างนี้เข้าไปเนี่ยมันไม่ไปทำอะไรให้มันดีขึ้นมามันก็เฉย
แล้วคุณหมอใช้เวลาศึกษาหลังจากที่เราคลิกเลือกแล้วล่ะ
ๆประมาณปีหนึ่ง
ว่าจะใช้จะใช้กัญชาในการ
แต่นี่กัญชาเนี่ย
รักษาตัวเองเรื่องมะเร็งเนาะ ใช้เวลาศึกษาอยู่กี่ปีวิธีการยังไงคะ?
เป็นปีๆ เพราะว่าหนึ่งถ้าบอก ที เอช ซี ใช่ไหม
อืม
มันต้องรักษาแบบแยก ที เอช ซี ออกมาเนาะ
ค่ะ
แล้วกินให้เมาเนาะ
อืม
ซึ่งผมเมาไม่ได้ผมเนี่ยนิดหน่อยผมตายแล้วผมเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยผมเป็นหืดนะแพ้อะไรนิดเดียวผมจะหายใจไม่ออกนะผมใช้วิธีนี้ไม่ได้แน่ๆ
อืม อา
ผมก็ไม่เอาแล้วมันก็แพง
อืม อืม
แล้วที่อยู่ในมือหมอด้วยเนาะ
อืม <chuckles>
ผมก็ไปดูที่ว่าวิธีอื่นดีกว่านี้มีไหมที่ง่ายกว่าถูกกว่าแล้วก็ประหยัดกว่าทุกอย่างเนาะผมไปเจอกันในริกซิมสัน
อืม อืม
เป็นคนแคนาดานะเขาดังทั่วโลกซิมสันเนี่ยเป็นมะเร็งผิวหนัง
ค่ะ ค่ะ อา
ก็เป็นวิศวะเนาะทำงานโรงพยาบาลด้วยซ้ำนะที่แคนาดา
อือ ๆ
พอเป็นมะเร็งแล้วหมอเนี่ยก็รักษาก็อย่างดีเพราะแกเป็นพนักงานของโรงพยาบาลแต่ไม่ใช่หมอนะเป็นเป็นวิศวกรรักษาจนกระทั่งหมดวิธีแล้วก็บอกว่าหมดหวังแล้วคุณริมสันก็เป็นคนใฝ่รู้เนาะระหว่างนั้นก็อ่านไอ้วิจัยไปเรื่อยที่เขามีในโรงพยาบาลนะว่างๆก็อ่านไปเรื่อยเขาก็พบว่า
อืม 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 อืม
ที เอช ซี เนี่ยฆ่าเซลล์มะเร็งได้ในหลอดทดลอง
อืม
แต่ช่วงที่แกเป็นเนี่ยมันยังไม่ได้รักษาคนอยู่ในหลอดทดลองเนาะยังไม่เป็นหนูไม่เป็นกระต่ายไม่เป็นลิงเป็นคนเลยเนาะแต่แกจะตายแล้วแกก็ไปหาหมอบอกว่าขอให้เซ็นให้แกหน่อยว่าให้เอากัญชารักษาแกหน่อยเพราะว่ามันต้องใช้กัญชาอย่างอื่นแกจะตายแล้วแกต้องมีอะไรก็คว้าเนาะ
อืม คนจะตายไม่มีทางเลือกว่างั้น
หมอบอกว่าไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ได้เป็นยาเพียงแต่งานวิจัยเบื้องต้นเนี่ยอีกนานก็จะผ่านหนูผ่านลิงไปเนี่ยอีกนานรอไป
อา โรงบาลไม่พูฟ
รอไม่ได้มันจะตาย
ค่ะ
แกก็คิดว่าระหว่างชีวิตแกกับไอ้กฎหมายเนี่ยใครสำคัญกว่าอย่างมากแกก็ติดคุกนะไม่ตายไอ้ถ้าแกไม่กินเนี่ยแกตายแน่ไหม
อืม
แกก็ตัดสินใจทำผิดกฎหมายแกก็สกัดเองโดยงูงูปลาปลาเนาะ
อืม
เอามาแช่แช่แล้วก็มาละลายแอลกอฮอล์แล้วก็มาระเหยทิ้งเนาะแล้วยางที่ได้เนี่ยนะแกก็กินตะพึดตะเพอกินให้แบบ
อืม เมาก็เมา
เมาก็เมากินไปเถอะแล้วแกหาย
อา อืม
พอหายแล้วไปบอกหมอหมอก็ไม่เชื่อหมอก็ไปบอกตำรวจมาจับแกอีกแกก็เลยไม่บอกใครแล้ว
อืม
แกไปตั้งมูลนิธิแกเนาะ
อืม
รักษาเพื่อนรักษาญาติรักษาคนป่วยนะฟรีๆนะครับที่มูลนิธิฟีนิกเทีย
อืม
รักษาคนได้อย่างน้อย ห้าพัน คนหายจากมะเร็งเนาะ
อืม อืม
ตำรวจตามจับแกก็หนีไปอยู่ยุโรปตะวันออกนะ
เหมือนคุณหมอเลย
ไปเผยแพร่อยู่ที่นั่นเนาะ
เหมือนคุณหมอเลย
อ่าเสร็จแล้วจนกระทั่งถูกกฎหมายก็กลับมา
เออ
เขาถูกกฎหมายแล้วนะ
เออ
ริกซิมสันเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจผมว่าคนคนหนึ่งเนี่ยไม่ต้องไปรอพึ่งใครหรอก เพราะว่ากฎหมายบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันช้าเนาะ เราทำเองช่วยตัวเองแบบนี้ดีกว่า เพราะว่ามันพึ่งตัวเอง แล้วก็มันก็ถูกมันก็ง่ายเนาะ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องรอใคร
อืม
ผิดกฎหมายก็ผิดเถอะ ชีวิตสำคัญกว่า ศีลธรรมสำคัญกว่าใช่ไหม
อืม
ผมบอกถ้าผมเป็นผมเอาวิธีนี้เนาะแต่ทำไงจะรู้ว่ามันรักษาได้จริง
อืม
เพราะว่าผมยังไม่เป็นมะเร็ง ผมต้องแน่ใจว่าหาจริงกันนะ
อืม
ผมถึงจะเชื่อ ผมไม่เชื่อง่าย ผมเป็นพุทธ
อืม
กรรมสูตรต้องไม่เชื่อก่อน
อืม อา
ผมก็เลยไปเอาสูตรเขานะมาแอบทำ ปีห้าห้าเนาะ ห้าหก
ขออนุญาต
ห้าห้าหกนะฮะ
สำหรับตอนต่อไปคุณหมอเดชาจะเล่าให้ฟังค่ะว่าน้ำมันกัญชาที่ได้ทดลองทำขึ้นมาเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองนั้น จะทดสอบด้วยวิธีไหน และเรื่องราวของท่านจะมีให้ติดตามกันอีกหลาย อี พี เลยทีเดียว ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วของคลินิกกัญชาลาไปก่อนค่ะ